กันในเรื่องของสุขภาพนะครับแต่ว่ามาติดตามความคืบหน้าของโรคไข้กาฬหลังแอ่นกันบ้างครับสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ครับร่วมกับสำนักงานควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด นครศรีธรรมราชได้มีการประเมินสถานการณ์ในการควบคุมโรคการแพร่ระบาดโรคไข้กาฬหลังแอ่นในโรงเรียนปอเนาะอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่นะครับว่าใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วันนะครับแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าโรคไม่สามารถที่จะแพร่ระบาดออกนอกพื้นที่ได้ครับ เรื่องนี้ครับทางด้านของนายแพทย์สินชัยรองเดชนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกระบี่ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยไทม์ไลน์ผู้ป่วยต้องสงสัยเป็นโรคไข้กาฬหลังแอ่นในโรงเรียนปอเนาะแห่งหนึ่งในตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ครับว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านขอไปครับพฤศจิกายนที่ผ่านมาทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ได้รับการรายงานนะครับว่าพบชายอายุ ยี่สิบ ปีมารับการรักษาที่โรงพยาบาลคลองท่อมและก็เสียชีวิตและผู้ป่วยรายนี้มีอาการไข้และพบผื่นใต้ผิวหนังโดยมีผู้ป่วยอีกห้ารายจากสถานที่เดียวกันมารักษาด้วยอาการเดียวกันและเป็นผู้ป่วยในทั้งหมดโดยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลคลองท่อมหนึ่งรายโรงพยาบาลเหนือคลองหนึ่งรายและโรงพยาบาลกระบี่อีกสามรายครับซึ่งแพทย์ก็ได้เจาะเลือดตรวจหาเชื้อเพื่อยืนยันโรคไข้กาฬหลังแอ่นทั้งหมดพบว่ามีสองรายเข้าข่ายติดเชื้อกาฬหลังแอ่นนะครับและสาเหตุของการเกิดโรคก็คาดว่าจะเป็นบุคคลที่เคยรับเชื้อไข้กาฬหลังแอ่นมาแล้วก่อนนะครับแต่ว่าไม่มีอาการครับ
ขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็สามารถควบคุมโรคได้แล้วค่ะคาดการณ์ค่ะว่าจะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วัน สถานการณ์ก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติ เนื่องจากสถานที่เกิดเหตุนะคะเป็นสถานที่ปิดและอยู่ห่างไกลจากบ้านประชาชน ผู้ที่เดินทางเข้าออกก็มีเพียงญาติผู้ที่มารับการบำบัดรักษาเสพติดเท่านั้น พร้อมกันนี้ค่ะได้แนะนำให้ผู้ที่อยู่ภายในโรงเรียนปนดังกล่าว ดูแลป้องกันตนเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ อย่างไรก็ตามค่ะเชื่อว่าไข้กาฬหลังกะหลังแอ่นนี้ค่ะไม่ปรากฏแล้วก็ไม่แพร่ออกมาทางอากาศค่ะ
ทั้งนี้นะครับจากการลงพื้นที่ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกระบี่และสำนักงานควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชเพื่อที่จะค้นหาผู้ที่สัมผัสใกล้ชิดพบว่ามี ยี่สิบห้า รายมีอาการเสี่ยง แปด รายที่มีการก่อเชื้อจึงได้มีการตรวจเลือดส่งไปตรวจหาเชื้อไข้กาฬหลังแอ่นที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็ใช้เวลารอผลอีก สอง วันครับเบื้องต้นก็ได้มีการแยกผู้ที่สัมผัสเชื้อออกมาดูแลเป็นพิเศษแล้วก็ได้มีการปิดสถานที่ก่อโรคอีก ยี่สิบ วันห้ามบุคคลเข้าออกเด็ดขาดส่วนผู้ที่บำบัดยาเสพติดในโรงเรียนปอเนาะทั้ง สี่ร้อยสามสิบหก คนทุกคนก็ได้รับประทานยาฆ่าเชื้อนะครับเพื่อป้องกันโรคเรียบร้อยแล้วครับ
ในพื้นที่ของโรงเรียนปอเนาะนี้นะครับในระยะสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีคนเคลื่อนย้ายเลยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สอบสวนมาว่า ได้เชื้อมาจากสถานที่ใดก็ไม่ยืนยันแต่คาดว่า คนที่นำเชื้อเข้ามานี่อาจจะเป็นลักษณะของเคยรับเชื้อไข้กาฬหลังแอ่นมาแล้วก็ไม่แสดงอาการแต่เชื้ออยู่ในร่างกายก็คือเป็นพาหะ นะครับเป็นพาหะมีเชื้ออยู่แพร่เชื้อได้แต่ไม่แสดงอาการในกระบี่เราก็มีบ้างอยู่นะแต่ไม่ถึงกับระบาดอาจจะเกิดปีสักรายสองรายอะไรพวกนี้ไม่ถือเป็นการระบาด